โรงงานน้ำตาลแจ้งชาวไร่ เจ็ด มิถุนา ธกส ประชุมพิจารณาโอนจ่ายเงินช่วยอ้อยสด สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รับชมช่องบ่าวโซนคนเกษตรอยู่นะครับ ก่อนจะรับชมคลิปนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ในการติดตาม Subscribe เป็นกำลังใจให้บ่าวโซนนะครับท่านผู้ชมสำหรับในเช้าของวันนี้กับบรรยากาศดีๆนะครับ ที่มีข่าวดีมาฝากนะครับ กับฝนก็ลงเม็ด ปรอยๆนะครับ กับบรรยากาศที่สดชื่นแจ่มใสในยามเช้าฟังเสียงนกเสียงกานะครับ ร้องกล่อมรำนำนะครับ กับข่าวดีความคืบหน้านะครับ ที่ทางเฟซโรงงานน้ำตาลแห่งประเทศไทยนะครับ ว่าเงินช่วยเหลือชาวไร่อ้อย หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อตันสำหรับการตัดอ้อยสดสะอาดส่งเข้าหีบอ้อยในฤดูการผลิตปี สองพันห้าร้อยหกสิบสามทับหกสี่ ทางสอนส่วนกลางได้ทำการตรวจสอบข้อมูลที่สบนประจำโรงงานและสบนเขตจัดส่งข้อมูลมาให้ เป็นที่เรียบร้อยแล้วในเดือนพฤษภาคม ที่ผ่านมานั่นเองนะครับ หลังจากนี้นะครับก็ เป็นงาน นะครับ งานของธกสนะครับ หลังจากนี้ก็จะเป็นงานของธกส ซึ่งในสัปดาห์นี้นะครับ ในช่วงวันที่ เจ็ด ถึงวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ บอร์ดธกสจะมีการจัดประชุมเพื่อพิจารณาตามระเบียบของธนาคาร นอกนี้จะมีลำดับงานตามระเบียบราชการระหว่าง สอนสำนักงานคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทรายนะครับ และสำนักงานงบประมาณ และธกสในกรอบวงเงิน หกพันหกสิบห้า ล้านบาทเพื่อเตรียมโอนเข้าบัญชี ธกส ของพี่น้องชาวไร่อ้อยนั่นเองนะครับ ซึ่ง ในสัปดาห์นี้นะครับ ทางบอร์ดธกสก็จะได้มีการจัดประชุมพิจารณา เพื่อจะกำหนดวันที่จะเริ่มโอนจ่าย เงินเข้าบัญชีโดยตรงบัญชีธกสให้กับพี่น้องชาวไร่อ้อยนะครับ ในเงินช่วยเหลือ ค่าตัดอ้อยสดสะอาดนะครับ ตันละ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท ที่ทางกระทรวงอุตสาหกรรมได้ของบประมาณไป ทางคณะรัฐมนตรีได้มีการอนุมัตินะครับ ซึ่งสบน ก็รวบรวมนะครับ สบนกับโรงงานน้ำตาลก็รวบรวมรายชื่อนะครับ และข้อมูลตันอ้อยของพี่น้อง ชาวไร่อ้อยนะครับส่งให้สบนส่วนกลางและสอนก็ตรวจสอบเรียบร้อยนะครับจึงได้ส่งให้กับ สำนักงบประมาณส่งให้กับทางธกสนะครับธกสก็ จะมีการ ประชุมพิจารณาบอร์ดธกสเพื่อพิจารณาการอนุมัติการโอนเงินนะครับจะมีวันโอนเงินให้กับพี่น้องชาวไร่อ้อยนะครับก็รออีกนิดนะครับพี่น้องชาวไร่อ้อยของเรานะครับรออีกนิดใกล้จะได้รับแล้วนะครับก็มีจำนวนพี่น้องชาวไร่อ้อยนะครับก็ประมาณ สามแสน รายนะครับที่ตัดอ้อยสดสะอาด ส่งอ้อยเข้าหีบกับโรงงานน้ำตาลทั้งห้าสิบเจ็ดแห่ง จะได้รับสิทธิ์ตามโครงการตัดอ้อยสดเพื่อลดฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า การโอนเงินเข้าบัญชีออมทรัพย์ธกส ที่ชาวไร่อ้อยแจ้งไว้โดยตรง ซึ่งคาดว่าจะได้เร็วๆ สุดก็ปลายเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับก็ ประมาณช่วง ปลายเดือนนะครับหลังกลางเดือนไปถึงปลายเดือนนะครับก็จะได้เร็วสุดนะครับก็ในช่วงนี้นะครับ ก็รออีกนิดนะครับพี่น้องเรานะครับช่วงนี้ก็ถึง ช่วงสุดท้ายนะครับ กับการรอคอยเงินช่วยเหลือนะครับการตัดอ้อยสด ที่เป็นเงินจูงใจให้กับพี่น้องชาวไร่อ้อยของเรานะครับดังนั้นทางเฟซโรงงานน้ำตาลก็แจ้งข่าวมานะครับแจ้งข่าวมาทางพี่น้องชาวไร่อ้อยให้สบายใจได้นะครับได้อย่างแน่นอนนะครับซึ่งตอนนี้ก็ถึงมือธกสเรียบร้อยนะครับก็รอวันที่จะประชุมนะครับก็น่าจะเป็นวัน ที่เจ็ดนะครับวันที่เจ็ดถึงวันที่สิบเอ็ดมิถุนายนนะครับคงไม่เกินสัปดาห์นี้ทางบอร์ดธกสก็จะมีการ พิจารณานะครับอนุมัติให้ทางธกสแต่ละสาขานะครับได้โอนเข้าบัญชีพี่น้องชาวไร่อ้อยนะครับจะได้ส่งรายชื่อไปให้กับธกส แต่ละ พื้นที่นะครับโอนจ่ายนะครับสำหรับคลิปนี้ก็นำมาฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะ